ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง เท้าใส่สตัด ใจใส่สตัด
ครับสวัสดีครับ
ซัดมันให้เต็มพลัง
ก็ พบกันอีกครั้งนะครับในเว็บไซต์ของตรัง FC นะครับในส่วนของ ก่อนเกมนะครับกับ สำหรับแมตช์นี้ก็เป็นก่อนเกมกับทีมหาดใหญ่ FC นะครับในวันเสาร์ ที่ 15 กันยานะฮะ ก็ต้องบอกว่า ก่อนเกมวันนี้อาจจะเป็นก่อนเกมที่พิเศษหน่อยนะครับเพราะว่า จะต้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลนะครับขอบคุณผู้บริหารขอบคุณสโมสรและขอบคุณผู้ที่มีส่วนร่วมกับตรัง FC ทุกท่านนะครับที่ ช่วยกันนะครับแล้วก็ทำให้ทีมตรัง FC คว้าแชมป์ ลีก ภูมิภาค AIS ลีกภูมิภาคโซนภาคใต้นะครับสำหรับดิวิชั่น 2 โซนภาคใต้ในปีนี้นะครับก็เป็นแชมป์ครั้งแรกของตรังนะฮะแล้วก็เรายังไม่หมดแมตช์เรายังเหลือแมตช์การแข่งขันอีก2แมตช์นะครับเมื่อสัปดาห์ก่อน ในวันอาทิตย์เราไปเล่นกับนครศรีมาซึ่งเราก็ได้แชมป์ตั้งแต่วันเสาร์นะครับเพราะว่าปัตตานีไม่สามารถเก็บแต้ม3แต้มได้นะฮะก็ตอนนี้เราก็ได้แชมป์ตั้งแต่ในวันเสาร์เย็นนะฮะก็วันอาทิตย์ก็เป็นเกมที่ผ่านมากับนครศรีธรรมราชก็เสมอกันไป 0-0 นะครับก็ได้ แฟนคลับส่วนหนึ่งที่ได้ไป ชมด้วยนะครับก็มีการฉลองกันนิดหน่อยนะฮะก็สำหรับแมตช์นี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็น แมตช์พิเศษนิดนึงเพราะว่าเราเป็นแมตช์ที่เล่นในบ้าน แมตช์สุดท้าย ของเฉพาะโปรแกรมปกตินะครับเพราะเรายังมีโปรแกรมของ ในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับในบ้านอีก5แมตช์นะครับในบ้านอีก5แมตช์ซึ่งจะเจอแชมป์รองแชมป์หรือทีมอันดับ3ของแต่ละโซนนะครับซึ่งเราจะจับฉลากกันในวันที่29นะครับอย่างที่เกริ่นมาเมื่อกี้ครับก็ต้องบอกว่า ในตัวกับผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมสโมสรนะครับ ตั้งแต่ ประธานสโมสรคุณวิถีนะครับรองประธานสโมสรคุณ Thawan นะครับพี่อ้อยเทียนชัยนิยมนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมโปเหลือพิทักษ์พงศ์นะครับก็แล้วก็มีผู้บริหารอีกหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามถึงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ๊จูนะครับเป็นพิเศษซึ่งถ่ายทำมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของรูปภาพในเรื่องของวิดีโอในเรื่องอะไรต่างๆนะครับเจจูเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยนะครับโดยที่อาจจะมีผู้ช่วยนะครับคือน้องบอลนะครับอาจจะมีน้องบอลอาจจะเป็นผู้ช่วยด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ใกล้ๆกันอยู่ตลอดเวลาจริงๆวันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับบอกให้เข้ากล้องด้วยไม่ยอมเข้ากล้องนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านมาแล้วครับมาแล้วครับโผล่มาแล้วครับนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวจะออกไปไฟอีกแล้วครับ ในเทปที่แล้วก็ที่สนามกีฬาก็อย่างเงี้ยครับ ผูโผล่นะครับกับลูกชายโปเหลืออีกคนนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นความสุขอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเริ่มไปซีเรียสกันอีกครั้งนะครับในส่วนของรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็นะ เกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ตัวกับผมเองเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็ถือว่างานแรกในส่วนที่จะพาตรัง FC ขึ้นดิวิชั่น1เนี่ยในเป้าหมายแรกเนี่ยคือการที่เราจะต้องเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ยทำแต้มให้เข้าในรอบแชมเปี้ยนลีกให้ได้ตอนนี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับในขั้นแรกนะครับคือการเป็นแชมป์ของโซนภาคใต้นะครับ ตั้งแต่นี้ไปเหลืออีกเกมอีก2แมตช์นะครับก็ คงจะต้องบอกว่าในช่วงนี้อาจจะไม่ถูกใจแฟนบอล อาจจะไม่ถูกใจ ใครอีกหลายๆคนนะครับแล้วก็ต้องบอกขอเตือนไว้เลยกับคนที่มีในเรื่องของการพนันขันต่อนะครับต้องบอกกันไว้เลยว่า ตัวของผมเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถที่จะ นำผู้เล่น นะครับไปเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บแล้วก็เสี่ยงกับโทษใบเหลืองใบแดงซึ่งจะสะสมไปถึงรอบแชมเปี้ยนลีกนะฮะเพราะฉะนั้นในเกมกับหาดใหญ่กับเกมกับยะลานะฮะผมจะไม่มีการเสี่ยงที่จะนำตัวผู้เล่นเหล่านั้นไปกระทบเพื่อที่จะไปกระทบในรอบ แชมเปี้ยนลีกแน่นอนนะครับ ผมไม่ค่อยสนใจในเรื่องของผลการแข่งขันออกมาสักเท่าไหร่แต่รับประกันว่า ทำหน้าที่เต็มที่และน้องทุกคนที่ลงไปในสนามทำหน้าที่เต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเราต้องมองให้ยาวนะครับว่าเป้าหมายแล้วก็นโยบายจริงๆของสโมสรเนี่ยของเราคือ ขึ้นดิวิชั่น1นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เหลือต่อไปนี้เนี่ยมันไม่มีความจำเป็นและไม่มีความเสี่ยงที่จะต้องให้ได้รับบาดเจ็บให้ได้รับผลกระทบเพื่อที่จะไปมีผลกระทบต่อในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ ผู้เล่นหลายๆคนที่เริ่มมีอาการบาดเจ็บหายเจ็บกลับมาและผู้เล่นหลายๆคนที่มีอาการ ยังเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บนะครับอาจก็จะต้องพักไว้ให้หมดนะฮะแล้วก็ โดยเฉพาะเกมในวันเสาร์นี้นะครับเป็นเกมกับหาดใหญ่ซึ่ง ต้องบอกว่าหาดใหญ่เป็นเกมที่เป็นทีมที่เล่นบอลเกมหนักนะครับแล้วก็เล่นนอกเกมบ่อยนะฮะแล้วก็คิดว่า โค้ชตัวโค้ชเขาเองก็อาจจะต้องสร้างเครดิตนะครับเพราะว่าในปีนี้ผลงานเขาไม่ดีเขาก็อาจจะต้องทำผลงานในแมตช์ที่เจอตรังให้ดีเพื่อที่สร้างเครดิตให้ตัวเขาเองในการคุมทีม นะฮะต่อไปนะฮะเขาก็อาจจะมีความมุ่งหวังมากและอาจจะมีการเล่นอะไรต่างๆซึ่งผมก็ต้องบอกจริงว่าผมไม่สามารถที่จะไปเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า <coughs> นักกีฬาของเราลงไปเนี่ย แน่นอนที่สุดในความเป็นใจนักสู้มีอยู่แล้วเมื่อลงไปเมื่อเกิดอารมณ์นะครับเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ในตรงนั้นได้เพราะนั้นเราควรที่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดผลดีกับสโมสร 100% ครับนะครับก็ต้องฝากแฟนบอลไว้ด้วยนะครับว่าในความจำเป็นบางอย่างซึ่งความรู้สึกลึกๆเนี่ยทุกคนอยากชนะตัวผมเองอยากชนะนักบอลอยากชนะแต่มันมีความจริงบางอย่างที่เราต้องยอมรับกันว่างานของเรา ที่สำคัญอยู่ข้างหน้าไม่ใช่ณวันนี้พรุ่งนี้นะครับก็ต้องบอกกล่าวกันไว้ก่อนนะครับแต่ตัวผมเองน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับน้อมรับทุก คำวิจารณ์นะครับแล้วก็พร้อมที่จะตอบคำถามทุกๆคำถามได้ทุกเมื่อนะครับก็ต้องบอกกันว่ามัน น่าถึงเวลานี้นะครับคงไม่มีใคร ที่จะมาทราบข้อมูลที่มาจะทราบ ความเป็นอยู่หรืออะไรต่างๆของนักเตะในทีมนะฮะว่ามันมีความพร้อมมีอะไรต่างๆมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆซึ่งเป็นรายละเอียดต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวกับผมเองและทีมงานและน้องๆทุกคนเนี่ยเราเข้าใจกันดีแต่บางครั้งคนที่มองจากภายนอกเนี่ยอาจจะว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้นั่นคือคำวิจารณ์นะครับและเราทุกคนนะครับพร้อมที่จะรับคำวิจารณ์นั้นอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะฮะก็ต้อง กล่าวว่า แน่นอน2แมตช์นะครับโดยเฉพาะ15 กันยาซึ่งเป็นแมตช์ที่เล่นในบ้านกับหาดใหญ่นะครับอย่าลืมนะครับเวลา 16 นาฬิกานะฮะเพราะเป็นการเกมแข่งขันที่จะต้องเล่นกันพร้อมกันทั่วประเทศนะครับสำหรับลีกดิวิชั่น2นะครับ 16 นาฬิกานะครับของวันเสาร์ที่ 15 นะครับเราจะเล่นกับหาดใหญ่เป็นแมตช์ในบ้านสำหรับโปรแกรม ประจำเลกที่ 2 ของดิวิชั่น2นะครับแล้วก็หลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นโปรแกรมของ ในช่วงของแชมเปี้ยนลีกนะครับก็แน่นอนที่สุดครับเราก็อยากจะฉลองแชมป์ในบ้านกับชัยชนะนะครับและพร้อมที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับสัญญาครับว่าจะทำให้ตรัง FC ขึ้นชั้นไปในดิวิชั่น 1 อย่างตลอดรอดฝั่งครับขอบคุณมากครับ
มาด้วยความหวังดี มีแต่ความจริงใจ เร คือพลัง ต่อความหวังแห่งแสงตะวัน รักดังแสงจันทร์อ่อนหวานและแสนสดใส รวมพลังแห่งรักจุดประกายให้สู้ต่อไป ให้ตรัง FC ยิ่งใหญ่ เหมือนไฟที่เปลวลุกโชน